ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing การเผชิญหน้าของนักรบล่องหนรุ่นที่ 5 F-35 Lightning II แห่งสหรัฐอเมริกาปะทะ J-31 Grey Falcon แห่งจีน ขีดขีดขีด บทนำ ในศตวรรษที่ 21 การแข่งขันด้านอากาศยานรบไม่ได้วัดกันแค่ ความเร็ว หรืออำนาจการยิง อีกต่อไปแต่เป็นสงครามของเทคโนโลยีล่องหน ระบบอัจฉริยะ การบูรณาการข้อมูลและเครือข่ายรบที่เชื่อมต่อกันทั่วโลก สองขั้วอำนาจที่โดดเด่นที่สุดในเวทีนี้คือ สหรัฐอเมริกาผู้สร้าง F-35 Lightning II เครื่องบินขับไล่หลายบทบาท Multirole Stealth Fighter ที่ทันสมัยที่สุดในโลก สาธารณรัฐประชาชนจีนกับ J-31 หรือ FC-31 Grey Falcon ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นคู่แข่งโดยตรงในตลาดการส่งออกอาวุธและการรบเชิงยุทธศาสตร์ แม้ทั้งสองจะเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 เหมือนกันแต่แนวคิดในการออกแบบกลยุทธ์การใช้งานและระบบเศรษฐกิจด้านการทหารนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ขีดขีดขีด 1. วิวัฒนาการของยุคเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35 Lightning II ผลลัพธ์จากโครงการ JSF อันยิ่งใหญ่ F-35 เกิดจากโครงการ Joint Strike Fighter JSF ของสหรัฐอเมริกาที่เริ่มในช่วงปลายทศวรรษ 1990 โดยมีเป้าหมายในการสร้างเครื่องบินรบหนึ่งแบบที่สามารถต่อรับใช้ได้กับกองทัพอากาศ F-35A กองทัพเรือ F-35C และนาวิกโยธิน F-35B แบบขึ้นลงทางดิ่ง ระยะสั้น ผลลัพธ์คือ F-35 Lightning II เครื่องบินล่องหนที่รวมเอาความสามารถในการรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้น การลาดตระเวน สงครามอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารเชื่อมโยงข้อมูลไว้ในลำเดียว F-35 ไม่ใช่แค่ เครื่องบิน แต่เป็นระบบการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare Platform ที่สามารถแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่น เรือรบหรือแม้แต่หน่วยภาคพื้นดิน ขีดขีดขีด J-31 Grey Falcon ความพยายามของจีนในการท้าทายตะวันตก J-31 หรือที่บางครั้งเรียกว่า FC-31 ถูกพัฒนาโดยบริษัท Shenyang Aircraft Corporation ภายใต้กลุ่มอุตสาหกรรมการบินของจีน AVIC โดยมีจุดประสงค์หลัก 2 ประการคือ 1. สร้างเครื่องบินขับไล่ล่องหนขนาดกลางสำหรับป้องกันประเทศ 2. พัฒนา รุ่นส่งออก เพื่อแข่งขันในตลาดโลกโดยเฉพาะประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีของตะวันตก เช่น F-35 J-31 ใช้เครื่องยนต์คู่ลำตัวออกแบบให้มีลักษณะคล้าย F-35 ผสมกับ F-22 แต่มีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยและคาดว่ามีการใช้เทคโนโลยีลดการตรวจจับเรดาร์ Stealth ในระดับที่ยังไม่เทียบเท่า F-35 แม้จีนยังไม่ประกาศว่า J-31 จะเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในกองทัพปลดปล่อยประชาชน PLAAF แต่เครื่องต้นแบบหลายลำได้ถูกทดสอบอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีข่าวลือว่ากำลังพัฒนาเวอร์ชั่นสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน J-35 Naval Variant ขีดขีดขีด 2. สมรรถนะและระบบอากาศยาน F-35 Lightning II อัจฉริยะทางการรบแห่งศตวรรษ จุดเด่นที่สุดของ F-35 คือระบบเซ็นเซอร์ฟิวชัน การรวมข้อมูลจากเรดาร์ กล้องอินฟราเรด เซ็นเซอร์รอบลำ และระบบสื่อสารเข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์ นักบินไม่จำเป็นต้องดูจอเรดาร์หรือกล้องแยกกันหลายจอ เพราะระบบจะวิเคราะห์และแปลผล ให้เป็นภาพ3มิติเดียวพร้อมบอกว่าศัตรูอยู่ที่ไหนกำลังเคลื่อนไปทางใดและควรโจมตีด้วยอาวุธใด F-35 ยังใช้เรดาร์ and APG 81 AESA ซึ่งเป็นเรดาร์สแกนอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ให้ระยะตรวจจับไกลและสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายสิบเป้าหมายพร้อมกัน รวมถึงมีระบบ Distribute Aperture System DAS ที่ทำให้เครื่องบินสามารถมองเห็นได้รอบทิศทาง 360 องศา ระบบ Helmet Mount Display System HMDS ของนักบินยังแสดงผลข้อมูลทุกอย่างผ่านหมวก ไม่ต้องมองหน้าจอภายในทำให้การรบมีความต่อเนื่องและแม่นยำ ขีดขีดขีด J31 Grey Falcon ความลึกลับแห่งท้องฟ้าจีน ในด้านการออกแบบ J31 ใช้เครื่องยนต์คู่เพื่อความปลอดภัยในการรบระยะไกล และเพิ่มแรงขับในการขึ้นจากรันเวย์สั้นหรือเรือบรรทุกเครื่องบิน รูปทรงของลำตัวและปีกถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติลดการสะท้อนเรดาร์ เช่นการเอียงขอบปีกและส่วนลำตัว ช่องรับอากาศแบบ S-shape และวัสดุผิวดูดซับคลื่นเรดาร์ อย่างไรก็ตามข้อมูลเกี่ยวกับระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ของ J31 ยังมีน้อยมาก จีนอ้างว่าใช้เรดาร์แบบ AESA รุ่นใหม่และระบบตรวจจับอินฟราเรดคล้ายกับ EOTS ของ F-35 แต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันถึงระดับความแม่นยำและประสิทธิภาพเทียบเท่าเครื่องรบตะวันตก ระบบควบคุมการบินของ J31 ถือว่าทันสมัยมีจอสัมผัสขนาดใหญ่และระบบ HUD ที่มองเห็นได้ชัดเจนแต่นักวิเคราะห์เชื่อว่าระดับการรวมข้อมูล Sensor Fusion ยังไม่เทียบเท่ากับ F-35 ที่พัฒนาและทดสอบมากว่า 10 ปีในสนามรบจริง ขีดขีดขีด 3. ภารกิจหลายบทบาท Multi-Role Mission บทบาทในอากาศสู่อากาศ Air Superiority F-35 มีความสามารถล่องหนสูงร่วมกับเรดาร์ AESA ที่แม่นยำทำให้สามารถตรวจพบและทำลายเป้าหมายก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว มีระบบ Data Link ที่เชื่อมต่อกับเครื่องบินรบและเรือรบของพันธมิตรทั่วโลก เช่น NATO J-31 ออกแบบมาให้คล่องตัวและใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ของจีน เช่น PL-15 ที่มีพิสัยยิงไกลกว่า 150 กิโลเมตร แต่ยังขาดระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ครอบคลุมแบบ F-35 ขีดขีดขีด บทบาทในการโจมตีภาคพื้น Strike Mission F-35 สามารถบรรทุกระเบิดนำวิถี JDAM GBU-53 BSDBII และขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลภายในช่องอาวุธได้ โดยยังคงรักษาระดับล่องหน J-31 สามารถบรรทุกอาวุธได้ทั้งภายในและภายนอก เช่นระเบิดนำวิถีของจีน ขีปนาวุธ PL Series แต่ยังไม่มีการยืนยันการยิงจริงในสนามรบ ขีดขีดขีด บทบาทด้านข่าวกรองและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ISR EW F-35 สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินสอดแนมล่องหน ได้ในเวลาเดียวกันโดยส่งข้อมูลให้ศูนย์บัญชาการภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ขณะที่ยังสามารถปฏิบัติการรบพร้อมกัน ส่วน J-31 ยังไม่มีหลักฐานว่ามีความสามารถด้านนี้ในระดับเดียวกัน 4. อาวุธอัจฉริยะ Smart Weapon F-35 และคลังแสงอัจฉริยะระดับโลก F-35 ถูกออกแบบให้เข้ากันได้กับอาวุธของชาติพันธมิตร เช่น AIM-120 AMRAAM AIM 9X Sidewinder สำหรับอากาศสู่อากาศ JDAM SDBII Meteor โครงการอังกฤษ และ Storm Shadow JASSM-ER สำหรับโจมตีระยะไกล ระบบซอฟต์แวร์ของ F-35 ยังสามารถอัปเดตเพื่อรองรับอาวุธใหม่ในอนาคตได้โดยไม่ต้องดัดแปลงทางกายภาพ J-31 และระบบอาวุธจีน J-31 จะใช้อาวุธในตระกูล PL Series เช่น PL-10 สำหรับระยะใกล้ PL-15 สำหรับระยะไกล รวมถึงระเบิดนำวิถี LS-6 และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นรุ่นใหม่ ข้อจำกัดคือผู้ซื้อจากต่างประเทศจะต้องใช้เฉพาะอาวุธจีนเท่านั้น ไม่สามารถบูรณาการกับระบบตะวันตกได้ 5. กลยุทธ์การส่งออก Export Strategy F-35 อาวุธแห่งพันธมิตร F-35 ไม่ใช่แค่สินค้าทางทหารแต่เป็น สัญลักษณ์ทางการเมือง ของพันธมิตรสหรัฐอเมริกาผู้ที่ซื้อ F-35 เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิสราเอล ออสเตรเลีย อังกฤษหรืออิตาลีมักจะเป็นประเทศในเครือข่ายพันธมิตรที่มีข้อตกลงทางความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกา การขาย F-35 มีข้อกำหนดด้านความปลอดภัย การตรวจสอบการใช้งาน และข้อจำกัดทางเทคนิคเพื่อรักษาความลับทางทหารของสหรัฐอเมริกา J-31 เครื่องบินล่องหนสำหรับตลาดใหม่ จีนออกแบบ J-31 เพื่อเปิดตลาดให้กับประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงอาวุธตะวันตก เช่นปากีสถาน อิหร่าน อียิปต์หรือบางประเทศในแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดขายหลักของจีนคือราคาไม่แพง การจัดหาเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนเพื่อให้ประเทศคู่ค้าได้มีอุตสาหกรรมการบินของตนเอง อย่างไรก็ตามความกังวลเกี่ยวกับคุณภาพการบำรุงรักษาและอายุการใช้งาน ยังคงเป็นคำถามสำคัญในสายตานักวิเคราะห์ตะวันตก 6. การวิเคราะห์ต้นทุน Cost Analysis ประเภท F-35 Lightning IIJ 31 Grey Falcon ราคาต่อเครื่อง โดยประมาณ 82-110 ล้านดอลลาร์ ขึ้นกับรุ่น 70-85 ล้านดอลลาร์ คาดการณ์ ต้นทุนต่อชั่วโมงบิน 33,000 ถึง 40,000 ดอลลาร์ เฉลี่ย ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัด ระบบซ่อมบำรุงมีเครือข่ายทั่วโลก ALIS Odin ขึ้นกับจีนเป็นหลัก อายุการใช้งาน 8,000 ถึง 10,000 ชั่วโมง บินคาดการณ์ 6,000 ถึง 8,000 ชั่วโมง สรุป F-35 มีต้นทุนสูงกว่าแต่มั่นคงในระยะยาว ส่วน J-31 ราคาถูกกว่าแต่ยังขาดข้อมูลด้านความน่าเชื่อถือและการซ่อมบำรุง 7 การวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ F-35 เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการความร่วมมือด้านข้อมูลข่าวกรองและยุทธศาสตร์ร่วมกับสหรัฐอเมริกา และ NATO J-31 เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีล่องหนแต่ไม่มีพันธมิตรทางทหารกับตะวันตก 8 บทสรุปสุดท้าย การเปรียบเทียบ F-35 Lightning II กับ J-31 Grey Falcon เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง ความสมบูรณ์และประสบการณ์จริง กับศักยภาพและความทะเยอทะยาน F-35 เป็นเครื่องรบที่ได้รับการพิสูจน์ในสนามรบ มีระบบอาวุธอัจฉริยะครบวงจรและโครงสร้างสนับสนุนทั่วโลก ขณะที่ J-31 ยังอยู่ในขั้นพัฒนาแต่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าอันรวดเร็วของจีนในสนามเทคโนโลยีการบินรบ ในมุมมองของภารกิจหลายบทบาทอาวุธอัจฉริยะกลยุทธ์การส่งออกและต้นทุน F-35 ยังคงเหนือกว่าในทุกมิติ แต่ J-31 คือสัญลักษณ์ขององค์การท้าทายเชิงเทคโนโลยี ที่จะทำให้การแข่งขันด้านอากาศยานรบในโลกอนาคตดูเดือดยิ่งขึ้นกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง